ทำงานเรื่องนี้ ในเรื่องกฎหมาย นะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศเนี่ยจะมี ท่านประธานชัชวาลสุขสมจิต แล้วก็ ท่านสวปิยฉัตรวันเฉลิมท่านจะมาขยายความอีกนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยจะลงรายละเอียดในเรื่องของ กระบวนการยุติธรรมเป็นสำคัญอย่างไรก็ตาม ในเรื่องของการ ปฏิรูปกฎหมายที่เราอยากจะให้มีเท่าที่จำเป็นมีเท่าที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ตรงนี้เนี่ยผมอยากฝากข้อคิด ให้รัฐบาลที่จะต้องเป็นแบบอย่าง ยกตัวอย่างครับในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ อันนี้เป็นกฎหมายสูงสุดครับ ไม่ว่ากฎหมายฉบับใดๆก็ตามก็ต้องทำแบบนี้หลักการนี้ก็คือ ถ้าเราจะให้มีกฎหมายเท่าที่จำเป็น ถ้าเราจะยกเลิกกฎหมายที่ไม่จำเป็นนะฮะแนวคิดที่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญที่ไม่จำเป็นแล้วก็ให้มีรัฐธรรมนูญใหม่เราต้องอธิบายให้ได้ หนึ่งชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ตรงนี้ก็มี มาตรา255 256อยู่แล้วนะฮะ255บอกว่ามันแก้ไขไม่ได้หรอกทั้งฉบับมีเรื่องที่กระทบไม่ได้ถ้าจะทำได้ก็ต้องทำได้มาตรา256ตามรัฐธรรมนูญนั่นหมายถึงว่าต้องแก้เป็นรายมาตรา นะครับแล้วก็กระบวนการแก้ไขต้องเป็นความเห็นพ้องต้องกันนะครับไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างมากจะทำได้ก็ทำไปเลยแต่ต้องมี1ใน3ของวุฒิสภาไว้ถ่วงดุลต้องมี 20% ของฝ่ายค้านให้เห็นชอบด้วยก็จะไปได้ ประเด็นที่ รัฐบาลอยากจะตั้งประเด็นไว้ว่าเอาละ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับจะให้มีสสรเป็นตัวแทนประชาชนมานี่มันมีข้อน่าคิดอยู่2ส่วนสำคัญเลยเรื่องแรกก็คือเรื่องเนื้อหาครับ ท่านจะแก้อะไร วันนี้ท่านยังไม่ชัดเลยนะครับ ท่านจะแก้อะไร แก้แล้ว ใครจะได้ประโยชน์ประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างไร นะครับหรือนักการเมืองได้ประโยชน์ นะครับเพราะฉะนั้น เรื่องแรกเลยก็คือต้องบอกประชาชนทั้งประเทศให้ได้ว่าท่านจะแก้อะไรเพื่อให้ใครได้ประโยชน์อะไร และก็ไอ้สิ่งที่ท่านจะแก้เนี่ยมันมีมากมายขนาดไหน เป็น100มาตรา200มาตราเลยหรืออย่างไรแล้วก็การแก้ไขจำนวนมากอย่างนั้นมันก็แก้ไขได้แบบรายมาตราก็ได้ นะฮะแต่ถ้า มันจำเป็นจะต้องแก้ทั้งหมดแบบเหมาเข่งเนี่ย มัน สมเหตุสมผลหรือไม่มันได้สัดส่วนหรือไม่มันต้องใช้งบประมาณอย่างไร นะทำ ตามกรอบ นะให้มีสสรจะต่างจากสสอย่างไรคุณสมบัติอย่างไรมีขอบอำนาจอย่างไรเราต้องเสียเงินมาเลือกสสรนะต้องทำประชามติในเนื้อหาก่อนหลังอย่างไรเนี่ยต้องแจกแจงให้ประชาชนได้เห็นชัดเจน จำเป็นไหม มีวิธีการอื่นหรือไม่วิธีการอื่นเนี่ย มันดีกว่าวิธีการที่ท่านคิดหรือเปล่าอย่างไรแล้วก็มันต้องไม่สิ้นเปลืองงบประมาณต้องคุ้มค่าที่จะดำเนินการอย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่าง แค่เรื่องเดียวเพราะฉะนั้นในเรื่องการบริหารกฎหมายการขับเคลื่อนประเทศในเรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวกัน ต้องอธิบายได้ว่าจำเป็น ชอบด้วยกฎหมายทำแล้วประชาชนได้ประโยชน์แล้วก็ดูวิธีการต่างๆแล้วเลือกวิธีการที่คุ้มค่าที่สุดนะครับ ในเรื่อง อื่นๆในด้านกฎหมายก็จะมีสองท่านมาขยายความนะครับในเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะครับผมได้ขึ้นจอไว้เป็นเรื่องที่สำคัญมากและขณะนี้ก็มีเหตุการณ์มีเคสตัวอย่างเกิดขึ้นมากมายเป็นข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ซึ่งตรงนี้ท้าทายว่ารัฐบาล ใหม่นี้เนี่ย จะจริงใจในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมหรือไม่นะครับ กระบวนการยุติธรรมถ้าจะปฏิรูปเป้าหมายของการปฏิรูปก็คือว่าทำอย่างไรกระบวนการยุติธรรมจะเป็นของประชาชนทำอย่างไร กระบวนการยุติธรรม จะเป็นเครื่องมือให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมที่เท่าเทียมทั่วถึงและรวดเร็วไม่ล่าช้าโปร่งใส ตรวจสอบได้ประชาชนมีส่วนร่วมที่ผมพูดมาเป็นคำสำคัญ ที่เป็นเป้าหมายการปฏิรูปประเทศในด้านกระบวนการยุติธรรมทั้งสิ้นและแต่ละคำก็มี วัตถุประสงค์ที่ชัดเจนให้ประชาชนได้รับประโยชน์จากการปฏิรูปในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของ กระบวนการยุติธรรมนะครับ ที่เราได้ตามอยู่ก็มีเรื่องสำคัญนะได้ อยู่ 5-6 เรื่อง ที่อยากจะฝากเพิ่มเติมจากรายงานที่เป็น ลายลักษณ์อักษร